<laughs> นกเป็ดน้ำน่าฮักขนาดเลย แต่กี้เดินผ่านมันยังมาเห็นฮะ มีตัวแม่ตัวลูกด้วยฮะ ลูกมันใส่บินมาได้เตือนน่ะใส่มันไข่ต่ำปืนเนี่ยนี่ เนี่ยเจ้าปืนสะพานทางรางรถไฟเนี่ยเนาะมันจะไข่กันนะเนาะ นกเป็ดน้ำเจ้า นกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำ 4 5 6โอ้มี7ตัวฮะ สงสัยมี2คอก3คอก ตัวลูกๆมันอ๋อ ตัวแม่จะมี3ตัว ตัวผู้1ตัวนอกนั้นลูกมันนะลูกมันมี3ตัว ตีป้าดาวอู้อีพ่อป้าดาวดูไง เป็ดปูเป็ดแม่มันจะเหมือนกันนะเจ้า <laughs> เฮ้ยน่าฮัก นกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำ1 2 3 4 5 6 7 8สัก5 เมตรถึงว่าป้าดาวอยู่กับรถไฟเนี่ยอยู่ใต้รถไฟเนี่ยอันรางรถไฟนี่เจ้า มันไม่ใจมี7ตัวเนี่ยเจ้ามันมี8ตัวมันนั่นๆอยู่กลางแม่น้ำมันตัวนี่นี่นี่อันนั้น นับไปนับมามี8งวดนี่เอา8แน่ๆ นับไปนับมามี8ค่ะ นี่มี8ตัว ของแถม มันร้องเลยเนาะ มาอีกแล้วค่ะรถไฟด่วนค่ะ โอ้ลำนี้ยาวมาก ซิงกันเซ็นค่ะรถไฟหัวจรวด รถไฟเล็กค่ะ มันจะมีสองสายเนาะ รถไฟเล็กกับรถไฟหัวจรวดเนาะ รถไฟเล็ก แล้วก็รถไฟด่วน ชมวิวด้วยเจ้า ชมบรรยากาศชมวิวตัวเองอะ ชมวิวชมวิว ใกล้บ้านป้าดาวนี่ละเนี่ยเดินมาเนาะ10 กว่านาทีเนาะ บรรยากาศเย็นๆมากขนาด หลุมท่านมันเป็นทางเดินนะฮะเนาะคนเป็นเดินหลุมฮะเนาะแต่ป้าดาวอยู่บนนี่เนาะมันมีสองเส้นเจ้า หลุมข้างล่างนั่นหนึ่งเส้น อยู่บนถนนนี่หนึ่งเส้นเองอะ แม่น้ำนี่เปิ่นปรับปรุงนะเจ้ารัฐบาลเมืองนอก สมัย20 ปีก่อนมาใจแบบนี้นะเจ้า เปิ่นเอาหินมาใส่น้ำนี่จะใสขนาดเลย เปิ่นเอาหินเอาทรายมาใส่เนาะ เปิ่นเอาแมคโครมาทำงานเจ้าฮะเนาะเป็นทางขึ้นทางอย่างฮะเนาะสะอาดสะอ้านนี่ฮะเนาะ เปิ่นเอาหินมาใส่เอาทรายมาใส่น้ำนี่จะใส เสียงรถไฟ โอ้สุดลูกหูลูกตาเจ้าไปไหนมั่วนี่แม่น้ำนี่นะ <coughs> เข้าป่าเข้าเขาดอยเขียวๆพวกกันเนี่ย